วัสดีค่ะพบกับช่องครูปอ ลำเพลิน Official นะคะฮอดแล้วฮอดแล้ว
นี่ซ้ำนี่ก็ย่าง
เขาสิร้องเพลงใด
ห้อยใจบังไฟแสนค่ะ
มื้อนี้แม่นบ่
แมนค่ะ
เอาเพลงใหม่บัชรีเลย
อย่าช่วยหนูเนี่ย
ฟังไปเพลงใหม่บัชรี
จ้ะ
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
ตะลิดติดติดตะลิดติด
โอ้ย
เอาอีหลี
ล่ะเสียวมาใส่เพลง
เว้าเลย ตะลิ่งลิงลึงตะลุบุมบุมบุมนั่นที่เธอร้องนั่น
เอาคู่บ่มีได้เชยล่ะบทสุดท้ายน่ะ
ฮะ
นั่นแหละสวัสดีครับ
เพลงสุดท้ายนี่ ห้อยใจบังไฟแสนนะ
เอาเพลงแรกจ้ะ
บ่
เอาเพลงแรกค่ะที่เธอเกริ่นไปเลยค่ะ
อันนี้ปรับโชว์ใหม่เหรอ
แมนมันจะมีแดนเซอร์
อ่า
เอาหอฟันเหรอ
ไม่ใช่ต่อจากหอบฝันไงที่มันเป็นผู้หญิงขึ้นอีกน่ะ
อ๋อ
ที่เป็นฮักลาน่ะ เอาเพลงนี้ขึ้นเลย
หอยอะไรนี่นะ
เออ
หอยต่อติงลิงติง
ตะละบุ่มบุมบุมน่ะเธอลองน่ะลองเลย
หอยก่อนแล้วติงลิงติงลิงติงลิงติง
<laughs> นางเลยสิลองอีหลี
ติงลิงติงเนี่ย
เออนางเลยสิลองอีหลี
พ่อนุ่นบ่หันมา
มาและจ้าพอนนอยู่ข้างหน้า
นางเลยสิลองอีหลี ไม่มีที่นั่งเหรอ
ป้ายูทูบเบอร์สาวเบอร์หนึ่งของ
ประเทศไทย
แม่
ประเทศไทย
เอาคนที่สี่ออกนะหนูจะเอาเสียใจสาวแต่ใส่ โอเคนะ
เศร้าแล้วเนาะปวดแขวเนาะ
เสียใจสาวแต่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูปวดเขียวแต่เวทเนี่ย
ถอนออก
คนท้อนแบบเอ็ดดี้เลย
อ่า
ถอนเลย
อันนั้นไม่ได้ถอนก็บ่มีตาแดอันนั้นไม่ได้ถอนก็บ่มีตาแด
แน่นอน
แมนเป็นแนวสารที่ดี
อ้าวแล้วเต็นท์ไม่ไปนั่งอ่ะ เต็นท์เต็มแล้วเหรอ
ตลกเลยแม่
ฮะ
ตลก
ไม่เกี่ยว แล้วไอ้นี่อยู่คนเดียวอยู่กับใครเนี่ย
กับพลอยค่ะ
แล้วอีพลอยก็มีเต็นท์อยู่
ยูทูบเบอร์ใหญ่
ไหนนะ ตีดากมันเออนั่นแหละ มันหมักกวนตีมันเลย
เห็นออก โอ้ย ไอ้เกียรติสาวสักหน่อยฉันเนี่ย
แก้มสาวก็ลูกเลย
เออ
เอาพ่อน่าชัน
เอา
แม่ก็แกล้งลูกแล้ว
อยู่
โอ้
ยจะไม่ได้บ้าบาดหรอก
ไม่เอาไว้
ซิลิโคนเขาใส่แต่ในนม
ใส่ซิโนโน
สีดอันใดก่อนนะสีดนะ
โบท็อก
ฉีดโบท็อกฟิลเลอร์สนอก
คนที่ได้ขูดออกแล้ว ไม่เห็นบ่อนาเขาอยู่
มันจะได้เมา
แก้ม
นี่อย่าง
รอกินตัวโมที่
อะไรสีซิลิโคน
แม่เปี๊ยะ
นะ อย่ามาหาลูกนะนะ
เจ๊บอม
ฟ้าฟ้าฟ้าขึ้นแม่ ฟ้าขึ้นแม่
คลิปแรกของมือด้วยเนี่ย
คือกัน นอนบ่ไหวเมื่อยเปื่อยพร้อม
เราจะไปหาน้องอีทวันนี้บอสประชุมใช่ไหมพี่
ยูทูบเบอร์
ทุ่ม45
ฉันว่าบ่ได้ประชุมดอกเพราะว่าฉันสิซ้อมโชว์ใหม่
สอบรวด
บ่ได้ประชุมดอกเชื่อฉันโลด
มืออื่นนี่จะ
เฮ้ยมันอีโพ
เดินไปนี่ดิบ้านผมเดินไป
ฉาก
นี่ไงนี่
แอป
บัดนี้อันนี้ค่ะกระทะว่าสุกี้น้ำหรือว่าสุกี้บกคนนะ
สุกี้บก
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 นั่งตัวภาษาอังกฤษนั่งว่าบ่ได้นะบัดนี้สุกี้บกคนนะ
มันบ่มีน้ำมันก็อยู่บนบกเนาะกระถือได้ล่ะ
แม่หัวจะน้ำตา
เออถือมันบ่มีน้ำมันก็อยู่บนบกกว่า
มีทีม
เพื่อดาบขึ้นสากแต่งเข้าเวลา
บ่แต่
ว่าได้ก่อน
เออว่าว่าเด็กก่อนได้พวกกันใช้
เดี๋ยวมื้อแรกเอามาอีกมื้อแรก
เอาคำอื่นเด้อ
เออคำอื่น
เอาคำบอกเอาคำเก่า
เออเอาคำอื่น เอาคำอื่น
หาเวลาถือหัวมันก็หัวทุกคนเลยนะ
ผู้ปอสั่งมาดิ
อ้าวเฮาบ่รู้เด้อแน่
แต่งคำเวลาเว้าแต่เมื่อที่ว่าหาล้ำเหลืองแล้วผู้ใดนี่ล่ะว่าสิแต่งคำเวลาเว้า
ผู้ปอปฏิ
แต่ก็บ่มีคนแต่งคำเวลาเว้าเลย
อ้าวฉันบ่รู้เลยฉันบ่รู้เลยเพคะ
ไม่เกิดเป็นอย่างเหรอ
สิบ่เกิดเพคะ
บอกให้บอกมันผมก็บอกเอง
บอกการใช้
มีใน โอ้โหกัน
จะไปเกิดเป็นอย่างวันนี้มันนี่เอาตอบถามเอาลองตอบมึงดูลองแต่งมึงดูเอา
ยังจ้า
แต่งเองเอา
สิบอกว่านักฝ่าอุ้งอิง
เออ
มือนี่นักฝ่าอุ้งอิง เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
จ้าบอกการใช้
ฮะ
เจ้าอยากไปเกิดเป็นอีหยัง เอา
ก็ต้องเว้าเด้พระองค์เพคะหม่อมฉันบ่ไปเกิดเพคะว่าสิเลย เออ
เพราะว่าม็อบฉันเป็นนักฝ่าห้ามเรา
หม่อมฉันเป็นนางฟ้าพระองค์เพคะหม่อมฉันสิบ่ไปเกิดเพคะว่าสิเลย
เออ
หม่อมฉันจะอยู่สวงสวรรค์กับองค์อิน
นางฟ้าอุ้งอิง
เออ
เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
บัวจ้า
บ่จ้า
นะ
ที่อยู่ผานบอกกันใช้จ้ะ
เออแบบนี้ได้
ได้
เขาบ่แม่นพอการใช้นี่
อยู่ในเรื่องบ่ได้ซื้อการใช้
องค์อินเด้ มันเป็นองค์อินเด้
เอ้า แค่โพสต์ไหมเฮาอยู่
แม่นพ่อกันใช้อยู่ข้างล่างพ่อขึ้นไปเพิ่นเป็น
เป็นองค์อินเด้
พ่อขึ้นไปนั่งเพิ่ม
องค์อินท่า
เออ
องค์อิน
ลงมาข้างล่างเป็นพ่อกันใช้
องค์อินท่าธิราชเจ้าเด้
เออ
ลาซื้อหยังสะ
เอาก็ซื้อน้ำว่าอุ๋งอิงเนาะ
กระ
นางฟ้าอุ๋งอิงไหมค่ะ
เอาซื้ออุ๋งอิงน้ำฝ่าอุ๋งอิง
นางฟ้าอุ๋งอิง
เอาเดี๋ยวจะสอบกันเดี๋ยวจะสอบกันบนเวที
แล้วจังซ้อมล่ะจังซ้อม
เดี๋ยว
อยากอายอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเด้อ
นางอยากอายอยู่
อุ้ยแต่ว่าหมู่บ้านเป็นแต่อายแห้งแต่
เออมื้อนี้ก็เปลี่ยนบทไม่ลูกเปลี่ยนคำเว้าค่ะ
แล้วถามว่าหลับบูจักชื่อเราเลย หานั่นน่ะพอกันใช่ล่ะคือแต่เราก็เลยบอกว่าพอกันใช่
พ่อองค์อินท่าทีล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปกับแม่แล้วกอดแม่เอากอดแม่แล้ว
ขอบคุณมากใจ
โอ้ยจนได้ลงหรอบ้ากางเกงแม่ แม่บ้าไปซื้อร้านใดนะจ๊ะ
อุ๋งอิงเบิ่งกางเกง
ลาซุปได้
เจ้าของเงิน1,000นี่นะเราเป็นผู้รับเหมา เราเห็นงานเรา20,000เรานั่งอยู่5-6 เดือน เราเห็นเวลาสิมาเราก็เลยบอกว่า อีหลาเอ้ย ให้พ่อนำเงินเด้อ20,000นี่ ถ้าพ่อนำเงินได้มืออีหลามาแสดงอยู่โคกสีนี่พ่อจะไม่1,000มันขนลุกอยู่หน่อยๆเราก็นำเงินได้มาว่านี่20,000นั่นอยู่5-6 เดือนนี่ พ่ออุบลเด้อพ่ออุบลเราเป็นผู้รับเหมา มันเป็นตะขนลุกอยู่แบบหน่อยๆเพราะว่าน้ำเงิน20,000อยู่5-6 เดือนก็ได้
หลายๆเด้อจ้าให้ปังๆเด้อจ้าเด้อ
สาธุแทน
พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกันด้วยค่ะพบกันในคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณาค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันขอบคุณค่ะ